สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมจะพามาชมรถที่เข้าใหม่ที่โกดังบางนานะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้รถที่เข้าใหม่เนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณณถึงเวลานี้นะครับ ตอน 16.30 นาฬิกานะครับ รถที่เข้าใหม่นะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมตัวแรกเลยเป็นตัว Majesty นะครับผม Majesty คันนี้นะ เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ Majesty คันนี้นะเพิ่งเข้ามาเลยนะ ยังไม่ทราบเรื่องราคานะครับ แจ้งก่อนนะเพิ่งเข้ามาเลย นะครับผมไปดูก่อนว่ารถล็อกไหมนะ เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ รถไม่ล็อกนะMajesty นะ เพิ่งเข้ามา รถปีอะไรเอ่ย รถปี 2020 นะครับ เครื่อง 2,800 ซีซี 181 และ 161 แรงม้านะ Majesty คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผม เป็นตัวพรีเมียมนะ คันนี้เลขไมล์ 266,000 นะครับผม คันนี้นะ เพิ่งเข้า กุญแจรีโมทมีอยู่ 2 ชุดนะ นี่ดูเบาะ นะครับ เบาะแบบนี้นะ เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เลยนะสำหรับ Majesty นะ อ้าว นี่นะ ดูด้านในก่อน นี่นะ เพิ่งเข้ามาเลยนะ Majesty นี่จะเป็นประมาณนี้เนาะ เบาะไฟฟ้าเป็นมิกกี้เมาส์ นะ ประตูไฟฟ้านะครับผม นี่นะ Majesty เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผม สีขาวมุกนะ ปี 20 นะครับผม แล้วก็มีแคปออโต้ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับผม แต่ต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งก่อนว่า ติด book แล้วหรือยังเนาะ ต้องเรียนแจ้งแบบนี้ก่อนไม่แน่ใจว่าติด book แล้วหรือยังเนาะ มารถล็อกไม่เป็นไร แต่คิดว่ารถปีน่าจะเป็นปี 19.20 หรือ 19 แท้เนี่ยแหละ โดยประมาณนี้นะ ไมล์หลักหมื่นคันนี้รู้สึกไมล์ไม่ข้าม 50,000 ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นรถจาก เนี่ยตามนี้เนาะ วิ่งเฉพาะในส่วนของหน่วยงานนี้นะครับผม เพิ่งมานะ แล้วก็มี Camry 2.5 คันนี้นะปี 19 แต่คันนี้เลขไมล์เข้มเลยเข้มปี๊ดเลย เลขไมล์อยู่ 202,000เนี่ย คันนี้นะเลขไมล์ ค่อนข้างที่จะประมาณ 260,000 กิโลเมตร เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็มีที่แซมเคยแจ้งนะครับ เป็น Isuzu Mu X นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ คันนี้เป็น เครื่อง 3.0 4 wheel นะครับ รถ 4 wheel รถปี 2020 นะครับ เป็นตัว Navy นะ ราคาคร่าวๆน่าจะอยู่ 879,000 นะครับผมคันนี้นะ เป็นตัวเนวี่เลขไมล์อยู่ คันนี้เลขไมล์แสน เท่าไหร่120,000เดี๋ยว ลองดูก่อนเลขไมล์เท่าไหร่รถเพิ่งเข้าเลยเมื่อกี้นี้นะครับผม รอนิดนึง 129,000 กิโลเมตรนะ 129,000 กิโลเมตร นี่ประวัติเข้าสู่ครั้งต่อไปก็เลขไมล์138,000 กิโลเมตรนะครับเดือน 8 นะ รถปี 2000 เท่าไหร่เอ่ย 2020 นะรถปี 2020 177 แรงม้า 3,000 ซีซี รถเพิ่งเข้าเลยนะครับนี่นะ นี่นะครับผมตัวนี้ มีในส่วนของ จอตรงแถวกลางด้วยเดี๋ยวพาไปดู นะครับผม มานี่ นะ7ที่นั่ง7ที่นั่งนะครับ มานี่จอ นี่นะเข้ามา2คันนะครับที่โกดังบางนานะครับ แต่ที่เทพารักษ์ก็เข้าเหมือนกันคันนี้เลขไมล์139,000นะครับคันนี้เลขไมล์จะเข้มกว่า นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ 139,000 กิโลคันนี้ไม่ เดี๋ยว reset ใหม่ก่อนลองดูอีกทีนึง นี่ครับ137,000โทษทีครับคันนี้เลขไมล์137,000นะครับ ปี 2020 เช่นกันนะ แล้วก็มีหน้ายาว 2.8 คอมพิวเตอร์เข้ามา 2 คัน เกียร์ธรรมดานะครับผม ปี 19.20 นะครับคันนี้เลขไมล์ 114,000 กิโลเมตรนะครับ ส่วนอีก 1 คัน 89,000 คันนี้เลขไมล์ 89,000 นะครับผมเข้ามา 2 คันนะปีน่าจะเป็นปี 19.20 นี่แหละเดี๋ยวลอง ดูสำเนาเล่มนิดนึง มาเจอสำเนาเล่มละ ปี 19 อันนี้ 63 อันนี้ปีต้อง 5 ปี ปี 19 นะครับผมปี 2019 2,800 ซีซี 168 แรงม้า นะครับผม จดปี 20 นะครับปี 19.20 นะนี่ก็เพิ่งเข้ามานะครับอันนี้นะประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวแซมพาไปดูรถที่เพิ่งเข้ามาอีก 2 คัน นะครับที่แซมเคยถ่ายคลิปแล้วคือเป็นในส่วนของ BM เนาะเพิ่งก็เข้ามาแล้วเคยถ่ายคลิปไว้ละ BM คันนี้ X3 นะครับ X3 X Drive 30 ตัว Plug-in Hybrid นะครับ ตัว M Sport คันนี้ปี 2022 เลขไมล์ 46,000 ราคา 2,099,000 บาทนะ คันนี้สวยมากปิ๊งเลยนะครับผมเนี่ยเดิมสนิทสวย ๆ เลย 2,099,000 บาทนะครับ นี่ตัว X3 นะ X Drive 30e นะ แล้วก็เพิ่งมาสดๆ ร้อน ๆ เลยนะครับ HRV ปี 19 คันนี้แซมเพิ่งถ่ายคลิปไป นี่ HRV 1.8 ตัว RS นะครับ ยังไม่ใช่ตัว Hybrid นะ เป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะปรับเปลี่ยนโฉมเป็น Hybrid นะคันนี้ มีคันเดียวครับ เป็นตัว RS ตัวท็อปสุด มีหลังคาเป็นซันรูฟด้วยนะครับ นี่นะซันรูฟตัว RS ให้ดูเลขไมล์ก่อน RS นะ เลขไมล์คันนี้อยู่ 122,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 562,000 บาทนะครับผมนี่นะ 562,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้แซมจะเข้าไปดูที่โกดังเทพารักษ์นะครับ เห็นคร่าวๆตอนนี้ที่เทพารักษ์จะมี 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ของรีโวเข้ามาแล้วนะ ปี 19 นะครับ เข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้ามีเวลาจะเข้าไปนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็อัปเดตล่าสุดของล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งเข้ามา เดี๋ยวคืนนี้ก็จะมีเติมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ เข้ามาก็เคยเป็นกลุ่มในส่วนของรถตู้ m ิ X แล้วก็เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยปี 16 ที่ราคา 200,000 กลางๆเนี่ยกำลังจะเข้ามาเช่นกันนะครับผมก็ ยังมีหลากหลายให้ดูนะครับ ที่โกดังบางนานะ แคมลงแคมรี่มีอยู่นะ 2.0 2.5 นะ ไททันก็มีอยู่ด้านไกลๆนู้นนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแล้วทุกคนนะ ใครสนใจโทรมา 086 354 3692 มาไม่ถูก add ไลน์มาได้เลยเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ในช่องค้นหาเบอร์ได้เลยนะครับผมไลน์ของแซมชื่อ I am Sam นะครับ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ